สวัสดีครับจากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมานำเสนอ BarcodeScanner แบบ Real Time นะครับ แบบไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Cino นะครับ รุ่น F790WD นะครับ รุ่นนี้จะใช้ Wireless นะครับ ในการเชื่อมต่อก็คือ Wifi ในออฟฟิศนั่นแหละครับ ถ้า เป็นรุ่นอื่นอาจจะใช้บลูทูธหรือว่าอะไรนะครับ แต่รุ่นนี้ใช้ Wifi ก็จุดเด่นของมันเลยครับ รุ่นนี้จะมีหน้าจอนะครับ ขนาด 2 นิ้วเป็นจอสี แล้วก็มีปุ่ม navigation นะครับ เอาไว้เลือกเมนูใช้งาน ก็จะข้อดีคือเวลายิงแล้วจะเห็นเลยนะครับ ว่ายิงบาร์โค้ดอะไรมา สามารถตรวจสอบได้ทันทีนะครับ จุดเด่นของมันคือยิงแบบ Real Time ก็คือยิงปุ๊บข้อมูลเข้ามาได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะ demo ให้ดูนะครับว่าใช้งานเบื้องต้นทำยังไงนะครับ เครื่องนี้ก็เมนูหลักๆนะครับ จะมีเมนูชื่อออนไลน์ ตรงนี้จะใช้งานในกรณีที่ยิงต้องการยิงบาร์โค้ดแล้วส่งผ่านเข้าคอมพิวเตอร์ หรือว่าเครื่องที่เราต้องการนะครับ โดยการระบุ IP เข้าไป ต่อไปเมนู S Term นะครับ เครื่องนี้สามารถเขียนโปรแกรมเพิ่มเติมได้ครับ ในกรณีที่ เหมือนยิงบาร์โค้ดแล้วให้โชว์ชื่อสินค้า product อะไรครับ ราคาต่างๆก็กำหนด field ได้นะครับ แต่ต้องเขียนโปรแกรมเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวผมจะข้ามเมนูนี้ไปก่อน ส่วน Batch ก็คือการยิงข้อมูลแล้วเก็บไว้ในตัวเครื่องก่อนนะครับ สามารถเก็บได้ข้อมูลทั้งหมด 4 field ก็คือบาร์โค้ดจำนวน location แล้วก็เป็นการสแตมป์เวลานะครับ สามารถเลือกตัวเชื่อมได้แต่ default จะเป็นคอมมาไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะลองเซต ยิงเข้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก่อนนะครับ ก็หลักการก็คือคอมพิวเตอร์เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ตัว BarcodeScanner ตัวนี้ก็เชื่อม Wifi เหมือนกันครับก็เมนูก็หลักๆก็ง่ายๆนะครับ เข้า Setup เข้าเป็น Wifi เข้าไป แล้วก็เลือกเชื่อมต่อชื่อ Wifi นะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง ให้ไปดู โอเค สมมติว่าผมจะต่อเครื่องกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ขั้นแรกเราก็มาดูก่อนว่าคอมเรา IP อะไรนะครับ โอเค ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อย เข้าไปดู detail นะครับ โอเค เครื่องนี้เป็น 192.168.1.63 นะครับ แล้วก็มาตั้งค่าให้บาร์โค้ดตัวนี้เป็นรีโมท โอเค ก็สังเกตว่าผมใส่ไปแล้วเรียบร้อย 192.168.1.63 ตั้งนี้ให้ตรงนะครับ อันนี้จะเป็น IP ของเครื่องบาร์โค้ด ก็อยู่ให้อยู่วงเดียวนะครับ เพื่อให้มันอยู่เชื่อมต่อได้ โอเค อันนี้ผมเชื่อมต่อแล้ว เรามาดู ตัวอย่างการใช้งาน โอเคครับ วิธีการเข้าไปก็เลือกเมนูออนไลน์นะครับ กดไอตัวจอยสติ๊กตรงนี้นะครับ เข้าไป ก็จะเห็นหน้าจอให้สแกนบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็เปิดพวกโปรแกรมอาจจะเป็นคลังสินค้าหรือว่า Excel อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะยิงเข้า Notepad ให้ดูก่อนครับง่ายๆ โอเค อันนี้ผมลองยิงนะครับดู ก็จะมา เครื่องนี้นะครับ scan rate 500 scan rate นะครับ สามารถสแกนบาร์โค้ดเล็กๆได้ถึง 3 มิลนะครับ สแกนได้ไกลๆมากสุด 24 นิ้วนะครับ ใกล้สุด 3 นิ้ว ก็ ความเร็วความช้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเสถียรของเครือข่ายเรามากกว่านะครับ ตัว Scanner มันเร็วอยู่แล้วครับ 500 scan rate ดู ถ้าบาร์โค้ดคมชัดก็จะยิงเร็วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นเมนูออนไลน์ ลักษณะการใช้งานก็ประมาณนี้ ยิงปุ๊บ แล้วก็ส่งข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์ทันทีนะครับ โอเค ต่อไปเมนู Batch นะครับ Batch ก็คือการ ยิงบาร์โค้ดแล้วมีใส่จำนวนใส่ location อะไรต่างๆนานานะครับ ตัวนี้ผมเปิดให้สูงสุดเลย ถ้าเราไม่ใช้ location เราสามารถปิดได้นะครับ อันนี้ผมจะลองยิงให้ดูก่อน โอเค ก็เข้ามาในหน้านี้จะเป็นคล้ายๆโปรแกรมเล็กๆนะครับ เราก็ยิงตามเลยครับ item ก็คือบาร์โค้ด ยิงเข้าไป โอเค ก็นี่คือบาร์โค้ดนะครับ ต่อไปมันให้ใส่เราว่า quantity เท่าไหร่ คือจำนวนสมมติเรานับสต็อก สมมติว่าสินค้าบาร์โค้ดนี้มีทั้งหมด100ชิ้น แล้วก็ใส่เข้าไป100ชิ้นนะครับ โอเค เรียบร้อยกด enter ตัวนี้นะครับ ต่อไป location นะครับ แล้วก็ใส่ location ได้ เช่น 01A มีตัวอักขระ A B C หรือว่าเป็นเครื่องหมายต่างๆนานาให้เราเลือกครับ ผมเป็นเลือกเป็น 01A กด enter นะครับ ต่อไปยิงบาร์โค้ดต่อไปนะครับ โอเค อันนี้จำนวนมี 55 ชิ้นนะครับ location เป็น 01B โอเค กด enter นะครับ เรียบร้อย ลองส่งดูครับ ก็จะสังเกตว่ามีทั้งหมด3บาร์โค้ด อันนี้อาจจะเป็นบาร์โค้ดเก่า ไม่เป็นไร เราดูเข้าไปก่อน เราสามารถ view record ได้หมดว่าตอนนี้เรายิงไป ทั้งหมด มี 2 เมนูนี้สามารถลบทิ้งได้นะครับ ถ้ามันผิด โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะลองส่งให้ดูนะครับ มีเมนู เลือกเมนู transmit data นะครับ กด โอเค เดี๋ยวดูที่คอมพิวเตอร์อีกครั้งนึงครับ เราสามารถ ส่งซ้ำส่งอีกได้นะครับ หรือว่าจะส่งแล้วลบเลยก็ได้ ตั้งค่าได้นะครับ ในที่นี้ผมเลือกส่งแล้วข้อมูลยังอยู่ก็ส่งซ้ำอีก โอเค record มาสักครู่นี้ก็จะมานะครับ เป็นบาร์โค้ดจำนวน location วันเวลาวันที่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการใช้งานของเมนู Batch นะครับ ข้อดีของอันนี้อีกก็จะมีโปรแกรมนะครับ ที่ใช้ร่วมกันชื่อว่า Cino Web Center นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ฟังก์ชันหนึ่ง นอกจากมันจะเอาไว้ควบคุมในกรณีใช้หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็อาจจะสามารถส่งข้อความไปหาคนผู้ใช้ได้ อาจจะผมจะลอง อันนี้มีเชื่อมต่อเครื่องเดียวมันก็จะมี list อยู่หนึ่งรายการนะครับทางขวาจะเป็น log การใช้งานว่ามีการเชื่อมต่อ IP อะไรเมื่อกี่โมงมาแล้วนะครับ เช็คย้อนหลังได้ โอเค เข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ฟังก์ชันหนึ่งนะครับ คือฟังก์ชันเป็น remote message นะครับสมมติว่าคล้ายๆหัวหน้านะครับ อยากให้ผู้ใช้งานเครื่องนี้ไปที่ชั้น 2 แล้วก็ส่งข้อความไปครับ please go to ชั้น 2 นะครับ second floor โอเค โอเค แล้วกดส่ง message นะครับปุ๊บข้อความก็จะมาที่เครื่องทันที คนที่ใช้งานก็จะรู้แล้วว่าอ้าวมีคำสั่งให้ไปที่ชั้น2อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็คร่าวๆแล้วเครื่องนี้ก็ทำงานได้ เก็บบาร์โค้ดได้ เอาไปนับสินค้าใช้ในงานคลังสินค้าได้นะครับ ถ้าสนใจเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ 025301613 นะครับ ต่อฝ่าย support ได้ หรือฝ่ายขายก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ